ตั้งแต่สมัยเรียน
วัยรุ่นเลย
<laughs> สแตมป์นะคะยอดเต็ม2671บวก2416บวก4334บวก5254บวก7045ยอดรวม 21,750 หาร 2 เท่ากับ 10,860 บาทค่ะหน่อยปัดเศษไปให้เป็น 10,900 บาทนะคะ
ครับผม
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9อนุญาตทวนเงินนะคะอันนี้บินอีกใบหนึ่งให้บิน2ใบเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
มี